สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่า วิชาประวัติศาสตร์วันนี้นะคะ แล้วก็จะเรียนเรื่องประเพณีและวัฒนธรรมในภาคใต้ค่ะ จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ ด้านภาษานะคะ ชาวไทยในภาคใต้ได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานอย่างถาวรอยู่ตามจังหวัดต่างๆเป็นเวลานานค่ะ รวมทั้งได้ผสมกับชนพื้นเมืองนะคะ จึงทำให้ภาษาพูดนี่มีลักษณะแตกต่างกันตามท้องถิ่นค่ะ ชาวไทยมุสลิมนะคะ จะพูดภาษามลายูหรือภาษามาเลเซียค่ะ ด้านอาหาร ชาวไทยภาคใต้นิยมรับประทานอาหารรสจัดค่ะ เช่น แกงไตปลา แกงเหลือง และนิยมรับประทานขนมจีนรองจากข้าวนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเกี่ยวกับประเพณีทางภาคใต้ค่ะ
วัฒนธรรมประเพณีทางภาคใต้ที่โดดเด่นมาก ในวิดีโอนี้ขอนำเสนอประเพณีที่สำคัญสำคัญทางภาคใต้นะครับ ประเพณีลากพระของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ประเพณีลากพระหรือชักพระเป็นประเพณีท้องถิ่นของชาวใต้ที่ยึดถือปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานมาตั้งแต่สมัยศรีวิชัย ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบเนื่องด้วยพุทธศาสนา ซึ่งจะมีขึ้นหลังวันปวารณาหรือวันออกพรรษาแล้วหนึ่งวัน คือตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดโดยการที่พุทธศาสนิกชนพร้อมใจกันอาราธนาพระพุทธรูปขึ้นประดิษฐานบนบุษบกที่วางอยู่บนพาหนะ เช่น เรือ รถ หรือล้อเลื่อน ที่เรียกว่าพนมพระแล้วพากันแห่แหนชักลากไปตามถนนหนทางหรือลำคลอง ประเพณีสารทเดือนสิบของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ประเพณีสารทเดือนสิบเป็นงานบุญประเพณีของคนภาคใต้ของประเทศไทย โดยเฉพาะชาวนครศรีธรรมราชที่ได้รับอิทธิพลด้านความเชื่อ ซึ่งมาจากทางศาสนาพราหมณ์ โดยมีการผสมผสานกับความเชื่อทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเข้ามาในภายหลัง โดยมีจุดมุ่งหมายสำคัญ เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณของบรรพชน และญาติที่ล่วงลับ ซึ่งได้รับการปล่อยตัวมาจากนรกที่ตนต้องจองจำอยู่ เนื่องจากผลกรรมที่ตนได้เคยทำไว้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ โดยจะเริ่มปล่อยตัวจากนรกในทุกวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเพื่อมายังโลกมนุษย์ โดยมีจุดประสงค์ในการมาขอส่วนบุญจากลูกหลานญาติพี่น้องที่ได้เตรียมการอุทิศไว้ เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ล่วงลับ หลังจากนั้นก็จะกลับไปยังนรกในวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ ช่วงเวลาในการประกอบพิธีกรรมของพิธีสารทเดือนสิบจะมีขึ้นในวันแรมหนึ่งค่ำถึงแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบของทุกปี แต่สำหรับวันที่ชาวใต้มักจะนิยมทำบุญกันมากคือวันแรมสิบสามถึงสิบห้าค่ำ ประเพณีวันสารทเดือนสิบโดยส่วนใหญ่แล้วจะตรงกับเดือนกันยายน ประเพณีให้ทานไฟของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ประเพณีให้ทานไฟ ในเดือนยี่คือช่วงประมาณราวธันวาคมถึงมกราคมมีกระแสลมมรสุมทิศตะวันออกเฉียงเหนือพัดพาเอาอากาศหนาวเย็นทางภาคเหนือและจากทะเลจีนใต้มายังแหลมมาลายูตอนเหนือทำให้อากาศในภาคใต้รู้สึกหนาวเย็นกว่าปกติด้วยลางปีหนาวจึงต้องก่อกองไฟในตอนเช้ามืดก็มีชาวบ้านจึงร่วมใจกันช่วยเหลือพระสงฆ์ซึ่งได้รับผลกระทบจากภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยการมาช่วยกันก่อกองไฟให้กับพระสงฆ์ผิงสร้างความอบอุ่นและถือโอกาสทำขนมทำอาหารมาถวายพระสงฆ์ไปด้วยกันเพราะตามปกติชาวบ้านต้องตักบาตรทำบุญกันอยู่เป็นประจำทุกเช้าอยู่แล้วแต่การทำบุญในโอกาสนี้พระสงฆ์ไม่ต้องออกไปบิณฑบาตท่ามกลางอากาศหนาวเย็นลำบากหากชาวบ้านนัดรวมตัวกันในช่วงวันที่มีอากาศหนาวเย็นมาทำบุญพร้อมกันด้วยการก่อกองไฟและทำขนมต่างๆถวายให้กับพระสงฆ์ฉันที่ลานวัดจึงได้เรียกกันว่าการทำบุญด้วยไฟหรือว่าให้ทานไฟ ประเพณีแห่พระแข่งเรือของชาวจังหวัดชุมพร งานประเพณีแห่พระแข่งเรือของอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเป็นมรดกทางวัฒนธรรมเพื่อสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชนและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะท้องถิ่นโดยเฉพาะการขึ้นโขนชิงธงที่นายท้ายเรือต้องถือท้ายเรือให้ตรงเพื่อให้นายหัวเรือคว้าธงที่ทุ่นเส้นชัยเป็นการขึ้นโขนเรือการแข่งเรือของอำเภอหลังสวนเริ่มมีครั้งแรกในสมัยพญาจรูญราชโภคากรเป็นเจ้าเมืองหลังสวนเมื่อประมาณหนึ่งร้อยปีเศษตรงกับสมัยรัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นการลากพระชิงสายกันในแม่น้ำโดยใช้เรือพายเป็นเรือดึงลากแย่งกันวัดหรือหมู่บ้านใดมีเรือมากฝีพายดีก็แย่งพระไปได้อัญเชิญพระไปประดิษฐานไว้ในวัดที่ตนต้องการมีงานสมโภชอย่างสนุกสนานในตอนกลางคืนรุ่งเช้าถวายสลากพัดต่อมาในสมัยหลวงปราณีประชาชนอมาตย์เอกได้ดัดแปลงให้มีสัญญาณในการปล่อยเรือโดยใช้เชือกผูกหางเรือคู่ที่จะแข่งให้เรือถูกพายไปจนตึงแล้วใช้มีดสับเชือกที่ผูกไว้ให้ขาดช่วงเวลาที่เริ่มงานวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดวันออกพรรษาของทุกปี ประเพณีการเดินเต่าของชาวจังหวัดพังงาประเพณีการเดินเต่าเป็นประเพณีที่แสดงให้เห็นถึงการอยู่ร่วมกันของคนกับสิ่งมีชีวิตตัวเล็กนั่นก็คือประเพณีเดินเต่าเต่าทะเลตัวหนึ่งเมื่อถึงฤดูวางไข่แล้วพวกมันก็จะขึ้นบกมาเพื่อวางไข่และการวางไข่ของพวกมันในแต่ละครั้งเมื่อวางไข่ไว้ที่ใดที่หนึ่งแล้วครั้งต่อไปพวกมันก็จะขึ้นมาวางไว้ที่เดิมแต่จะห่างจากเดิมประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรในแต่ละปีเต่าทะเลแต่ละชนิดจะขึ้นมาวางไข่สี่ครั้งประมาณเดือนสิบเอ็ดแรมหนึ่งค่ำราวปลายเดือนตุลาคมหรือต้นเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงเดือนสี่ราวๆต้นเดือนกุมภาพันธ์ ประเพณีกินผักของชาวจังหวัดพังงา ประเพณีกินผักเป็นประเพณีของคนไทยเชื้อสายจีน ทางภูเก็ต พังงา กระบี่ ตรัง และอื่นๆ ที่มีคนจีนอาศัยอยู่มาก การกินผักตรงกับภาษาจีนฮกเกี้ยนว่า ตรงกับภาษาจีนฮกเกี้ยนว่า เจี๊ยฉ่าย ซึ่งตรงกับกินเจในภาษาจีนกลาง ซึ่งหมายถึงการกินผักเหมือนกัน ประเพณีกินผักเกิดขึ้นเมื่อชาวจีนอพยพเข้ามาอาศัยอยู่ทางชายทะเลฝั่งตะวันตกมาก เพื่อมาทำเหมืองแร่และค้าขาย โดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ต ซึ่งในระยะแรกนั้นบ้านเมืองยังเป็นป่าดง จึงมีผู้เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เสมอ ต่อมามีคณะงิ้วที่เดินทางมาจากเมืองจีน มาเปิดการแสดงให้ชุมชนชาวจีนที่บ้านกระทู้ชม เมื่อชาวบ้านเกิดการเจ็บป่วย คณะงิ้วจึงได้ประกอบพิธีเจี๊ยะฉ่ายหรือว่ากินผักตามธรรมเนียมของเมืองจีน เพื่อขอขมาลาโทษที่พวกตนละเลยธรรมเนียมจีน และทำพิธีขับไล่โรคภัยไข้เจ็บให้หมดไป ประเพณีกินผักจะจัดพิธีตรงกับวันขึ้น หนึ่งถึงเก้า ค่ำเดือนเก้าของจีน ซึ่งโดยมากจะตกประมาณเดือนตุลาคม เป็นประเพณีที่ถือปฏิบัติกันอย่างเข้มแข็งทั้งเมือง ประเพณีชิงเปรตของชาวจังหวัดพัทลุง ประเพณีชิงเปรตเป็นประเพณีของภาคใต้ที่ทำกันในวันศาสตร์เดือนสิบ เป็นประเพณีที่ดำรงอยู่บนความเชื่อของการนับถือผีบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว หากยังมีบาปอยู่ก็จะกลายเป็นเปรตในภูมินรก ปีหนึ่งจะถูกปล่อยให้มาอยู่ในเมืองมนุษย์ สิบห้า วัน โดยมาในแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ ซึ่งถือว่าเป็นวันรับเปรตหรือวันศาสตร์เล็ก ลูกหลานต้องเตรียมขนมมาเลี้ยงดูให้อิ่มหมีพีมัน และฝากกลับเมืองเปรตในวันแรม สิบห้า ค่ำเดือนสิบนั้น คือวันส่งเปรตกลับคืนเมือง เรียกว่าวันศาสตร์ใหญ่ ประเพณีแข่งโพนของชาวจังหวัดพัทลุง โพนเป็นภาษาท้องถิ่นของจังหวัดพัทลุง เป็นชื่อกอง ซึ่งมีลักษณะเหมือน กองทัด มีสามขา ตีด้วยไม้แข็งสองมือหน้ากองมีขนาดตั้งแต่ สามสิบห้าถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร ทำมาจากเฉาะไม้ต้นตาล หรือไม้ขนุน หน้าโพนนิยมหุ้มด้วยหนังควาย หรือหนังวัวทั้งสองหน้า การแข่งโพนเป็นประเพณีหนึ่งของภาคใต้ เชื่อว่าเริ่มมีขึ้นพร้อมๆกับประเพณีชักพระ เนื่องจากนิยมปฏิบัติต่อเนื่องกันมา ก่อนที่จะมีการชักพระในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด คือช่วงวันออกพรรษา ประมาณเดือนสิบ วัดต่างๆจะเตรียมจัดประเพณีชักพระ โดยเริ่มตั้งแต่การทำบุษบกหุ้มโพนและคุมโพน ก็คือการตีโพนก่อน เพื่อให้ชาวบ้านตามหมู่บ้านต่างๆ ได้ทราบว่าทางวัดจะมีการจัดให้มีการชักพระตามประเพณีที่เคยปฏิบัติเป็นประจำทุกปี ประเพณีลอยเรือของชาวจังหวัดกระบี่ ประเพณีลอยเรือหรือว่าลอยเรือชาวเล เป็นพิธีกรรมที่สำคัญอย่างหนึ่งของชาวเลที่ยึดถือปฏิบัติและสืบทอดกันมาช้านาน โดยชาวเลมีความเชื่อว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์เพื่อให้สมาชิกในหมู่บ้านรอดพ้นจากสิ่งที่ชั่วร้ายทั้งปวง ด้วยการขออำนาจจากผีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านให้ช่วยขับไล่สิ่งอัปมงคล และรวมทั้งเป็นพิธีกรรมที่แสดงถึงความขอบคุณที่ช่วยคุ้มครองให้พวกเขาได้อยู่รอดปลอดภัยตลอดฤดูมรสุม โดยใช้เรือเป็นพาหนะบรรทุกสิ่งชั่วร้ายออกไป นิยมจัดขึ้นปีละสองครั้ง ครั้งละสามวัน คือในวันขึ้น สิบสี่ สิบห้า ค่ำ และแรมหนึ่งค่ำของเดือนหกและเดือนสิบเอ็ด ซึ่งอยู่ในช่วงฤดูมรสุม ส่วนวันลอยเรือของชาวเล บางแห่งจะพากันไปเซ่นไหว้ผีหมู่บ้านก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนในการต่อเรือพิธีหรือปาจัก ส่วนในการต่อเรือพิธีหรือปาจัก ซึ่งทั้งหมู่บ้านจะต่อกันเพียงลำเดียวไม้ที่ใช้ต่อเรือก็จะเป็นไม้เนื้ออ่อน ส่วนมากนิยมใช้ไม้ระกำ โดยเรือประจักจะมีขนาดกว้างสองฟุต ยาวประมาณหกฟุต ตกแต่งลวดลายอย่างสวยงาม ใบเรือทำด้วยผ้าดิบ และยังมีการแกะสลักไม้ระกำเป็นนายท้ายเรือ พายนำเครื่องใช้ประจำวัน เมื่อทำการต่อเรือเสร็จแล้วในตอนค่ำ ผู้นำครอบครัวก็จะนำตุ๊กตาที่แกะสลักเป็นรูปคน โดยแกะจากไม้ระกำ ตามจำนวนสมาชิกของครอบครัวพร้อมทั้งตัดเล็บมือเล็บเท้า เส้นผมของทุกคนในบ้าน ตลอดจนของแห้งที่เตรียมมาใส่ลงไปในเรือด้วย พิธีหามเลินของชาวจังหวัดสงขลา ช่วงเวลาการเคลื่อนย้ายเรือนโดยการช่วยกันหามจากที่เก่าไปวางไว้ที่ใหม่ โดยไม่ต้องรื้อถอนเรือน เนื่องจากเรือนของชาวภาคใต้ไม่ได้ขุดหลุมเสา แต่จะวางเสาเรือนไว้บนตีนเสา เมื่อเจ้าของต้องการจะเคลื่อนย้ายเรือนไปตั้งณที่ใหม่ก็จะใช้วิธีการออกปากเพื่อนบ้านมาช่วยกันหาม แทนการรื้อถอน สามารถเข้าอยู่ได้ทันที การหามเรือนเป็นประเพณีของการเคลื่อนย้ายเรือนไปอยู่ที่ใหม่ในสภาพเดิม เป็นการประหยัดเวลาและวัสดุก่อสร้างในการสร้างใหม่ ประเพณีชักพระของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ประเพณีชักพระ บางท้องถิ่นเรียกว่า ประเพณีรากพระ ประเพณีลากพระ เป็นประเพณีพื้นเมืองของชาวภาคใต้ได้มีการสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยศรีวิชัย โดยสันนิษฐานว่าได้เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศอินเดีย มีพุทธตำนานเล่าขานสืบทอดกันมาว่าเมื่อพระพุทธเจ้าทรงผนวดได้เจ็ดพรรษา และพรรษาที่เจ็ดนั้นได้เสด็จไปจำพรรษาณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ครั้นออกพรรษาแล้วยามเช้าของแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดได้เสด็จกลับมายังโลกมนุษย์ ในการนี้พุทธบริษัททั้งสี่ประกอบด้วยภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก และอุบาสิกา ซึ่งรอคอยพระพุทธองค์มาเป็นเวลานานถึงสามเดือน ครั้นทราบว่าพระพุทธเจ้าเสด็จกลับจึงได้รับเสด็จและได้นำภัตตาหารคาวหวานไปถวายด้วย ผู้ไปทีหลังจะนั่งไกลไม่สามารถเข้าไปถวายภัตตาหารด้วยตนเองได้ จึงใช้ใบไม้ห่ออาหารและส่งผ่านชุมชนต่อๆกันไป ประเพณีถือศีลกินผักของชาวจังหวัดภูเก็ต ประเพณีถือศีลกินผักเจียชาย จังหวัดภูเก็ตนั้นเริ่มครั้งแรกที่อำเภอกระทู้ในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบแปด พญาถลาง เจิม ได้ย้ายเมืองถลางมาตั้งที่บ้านเกตโฮ ซึ่งอุดมไปด้วยแร่ดีบุก แต่บริเวณดังกล่าวนั้นเป็นป่าทึบมีไข้ป่าชุกชุม ดังนั้นเมื่อมีคณะงิ้วเร่ ปัวฮี่จากเมืองจีนมาเปิดการแสดง และเกิดล้มเจ็บลง คณะงิ้วจึงได้ประกอบพิธีกรรมกินผักขึ้น เพื่อบวงสรวงเทพเจ้า กิวอ๋องไต่เต้ และยกอ๋องส่งเต้ หลังจากนั้นปรากฏว่าโรคภัยไข้เจ็บได้หมดไปจากชาวกระทู้จึงมีการประกอบพิธีกินผักขึ้น โดยเริ่มตั้งแต่วันขึ้นหนึ่งค่ำถึงวันขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้ารวมเก้าวันเก้าคืน เพื่อความเป็นมงคลแก่ตนเองและบ้านเมือง พิธีแห่นกของชาวจังหวัดนราธิวาส พิธีแห่นกเป็นพิธีพื้นเมืองของชาวจังหวัดชายแดนภาคใต้ เช่น ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ซึ่งได้กระทำสืบเนื่องกันมาเป็นเวลานาน จัดขึ้นเป็นครั้งคราวตามโอกาสเพื่อความสนุกรื่นเริง เป็นประเพณีที่แสดงออกเกี่ยวกับความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในศิลปะ และอาจจัดขึ้นในโอกาสเพื่อเป็นการแสดงคารวะ แสดงความจงรักภักดี แก่ผู้ใหญ่ที่ควรเคารพนับถือ หรือในโอกาสต้อนรับแขกเมือง บางทีอาจจัดขึ้นเพื่อความรื่นเริงในพิธีการเข้าสุนัตหรือที่เรียกว่ามาโซยาวี จัดขึ้นเพื่อการประกวดเป็นครั้งคราว จากตำนานบอกเล่ากล่าวถึงความเป็นมาของประเพณีแห่นกเริ่มที่ยาวอหรือว่าชวา กล่าวคือมีเจ้าผู้ครองนครแห่งยาวอพระองค์หนึ่ง มีพระโอรสและพระธิดาหลายพระองค์ พระธิดาองค์สุดท้องทรงเป็นที่รักใคร่ของพระบิดาเป็นอย่างยิ่ง จึงได้รับการเอาอกเอาใจทั้งจากพระบิดาและข้าราชบริพาร ต่างพยายามแสวงหาสิ่งของและการละเล่นมาบำเรอ ในจำนวนสิ่งเหล่านั้นมีการจัดทำนกและจัดตกแต่งอย่างสวยงาม แล้วมีขบวนแห่แหนไปรอบๆลานพระที่นั่ง เป็นที่พออกพอใจของพระธิดาเป็นอย่างยิ่ง จึงโปรดให้มีการจัดแห่นกถวายในทุกเจ็ดวัน ประเพณีแข่งเรือกอและของชาวจังหวัดนราธิวาส เรือกอและภาษาพื้นเมือง เรียกว่าเรือโยกอง เป็นเรือประมงหาปลาของชาวประมงภาคใต้ของไทย โดยเฉพาะจังหวัดนราธิวาส ทั้งได้ใช้เรือนี้เป็นเรือแข่งขันมาแต่โบราณ และได้หยุดไป จนกระทั่งพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด จังหวัดนราธิวาสจึงได้ฟื้นฟูประเพณีแข่งเรือกอและขึ้นมาใหม่อีกครั้ง จังหวัดนราธิวาสจึงได้ฟื้นฟูประเพณีแข่งเรือกอและขึ้นมาใหม่อีกครั้ง การแข่งเรือกอและเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด นั้น ประชาชนชาวจังหวัดนราธิวาสพร้อมใจกันจัดขึ้นเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ อีกทั้งสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ โดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในการที่พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินมายังจังหวัดนราธิวาสเพื่อทรงประกอบพระราชกรณียกิจทั่วจังหวัดภาคใต้ ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนของทุกปี จะมีการจัดควบคู่ไปกับงานประเพณีของดีเมืองนารา และการแข่งเรือกอและในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน
จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องประเพณีและวัฒนธรรมทางภาคใต้ค่ะ งานวันนี้ก็จะเหมือนเดิมนะคะ คือให้นักเรียนนั้นคอมเมนต์ใต้คลิปว่าที่นักเรียนได้ดูไปนะคะ นักเรียนชอบประเพณี หรือวัฒนธรรมอะไรในภาคใต้นะคะ พร้อมเขียนชื่อสกุลชั้นเลขที่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย